เอลซ่า เราไปกินหมูกระทะด้วยกันไหม ไปแชร์เงินกันก็รีบมา ทำไมหมูนี้ไม่ไปด้วยกัน อ้วนขึ้นหรือไง หรือกลัวว่าจะไม่พร้อม เมื่อก่อนเราเคยเล่นด้วยกัน ตอนนี้ก็เปลี่ยน ปล่อยให้ฉันไปกินคนเดียว เราไปกินหมูกระทะด้วยกันไหม ไม่ชอบไปกินอย่างอื่นก็ได้ ไปกินคนเดียวเถอะแอนนา เงินไม่มี ตะเถน
ใส่ถุงมือเอาไว้ เงินจะได้ไม่ปลิว ที่สำคัญ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท
มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ไปกินบุฟเฟ่ต์ด้วยกันไหม หรือจะกินสุกี้ก็รีบมา สงสัยฉันจะเป็นแบบนี้แหละสิท่า
ดูเหมือนฉันจะเริ่มพูดจากับปลาเมืองทั้งหลาย กินด้วยกันไหมโจร ตอนนิ้วเริ่มตาลาย ท้องร้องมันร้องแบบไหน โครกคะโครกคะโครกคะ
หนูหิวค่ะ เงินเราก็เริ่มจะไม่มีแล้วด้วย ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวพ่อไปปล้นให้ ปล้นเหรอ อย่านะ เดี๋ยวพ่อโดนจับ ไปปล้นให้มาเยอะนะคะ จะไปปล้นจริงๆเหรอคะ ไม่ต้องห่วงเอลซ่า เอลซ่า พี่ไม่ไปกินด้วยกันจริงๆหรอ ใครๆก็บอกว่าฉันมีเงินไม่พอ ฉันรู้สึกฉันเริ่มอ้วนและไม่มีเงิน แถมยังต้องลดน้ำหนัก แต่ฉันก็อยากจะกิน เรามีเงินอยู่แค่นี้ สองบาทห้าสิบ ต้องยืมเงินที่ไหน กยศไง ไปยืมสิ ไปกินข้าวเปล่ากับฉันหน่อยได้ไหม ไม่ได้ ฉันกลัวอ้วน